ทึกพฤติกรรมไม่พึงประสงค์นะครับ ก็จะเหมือนกับบันทึกความดีเลยนะครับ ก็จะมีบันทึกพฤติกรรม นะรายบุคคล หรือเป็นแบบกลุ่ม แล้วก็จะมี report พฤติกรรมตรงนี้นะครับ ส่วนอีกเมนูหนึ่งที่เราใช้งานนะครับ ทดลองใช้งานก็คือบันทึกการออกนอกบริเวณโรงเรียนนะครับ คุณครูก็ คลิกเข้าไปดูว่ามีแท็บอะไรบ้าง บันทึกออกนอกบริเวณโรงขออนุญาตออกนอกบริเวณโรงเรียนนะครับ ถ้าเด็ก มีเครื่องสแกนบัตร เด็กก็สแกนได้นะครับ หรือว่าจะป้อน เลขบัตรประจำตัวนักเรียนนะครับ ก็คือ 5 หลักนะครับ พิมพ์ไปข้อมูลก็จะขึ้นมาให้ ก็จะมีแท็บบันทึกการรายงานตัวกลับเข้าโรงเรียนกรณีที่นักเรียนกลับมาโรงเรียนเนาะ รายงานการขออนุญาตที่ยังไม่กลับเข้ามานักเรียนไปไหนนะครับ แต่ถ้านักเรียนกลับมาแล้วก็ ครูผู้ขออนุญาตหรือท่านที่มี username password นะครับ ท่านก็สามารถคลิกกลับเข้าโรงเรียนได้เลย แล้วก็ แสดงสรุปการขออนุญาตกี่โมงกี่ยามตรงนี้ครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่นำเสนอให้คุณครูได้ทดลองใช้ในปีการศึกษา 2564 นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าท่านติดปัญหา ประการใดนะครับ หรือว่ามีข้อคำถามใด ๆ นะครับ ท่านสามารถที่จะติดต่อห้องปฏิบัติการ 233 ได้นะครับ ส่วนอื่นๆแล้วนะครับ ท่าน เมนูนะครับ แต่ละเมนูจะ สะดวกและก็ง่ายต่อการใช้งานนะครับ เพียงแค่ครูที่ปรึกษามีโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สามารถที่จะเช็คกิจกรรมหน้าเสาธงของนักเรียนได้ครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ